สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดได้มาเฮ็ดภาพจำลองนะครับ ของแก๊สนะครับ ช่วงระยะสุดท้ายนะครับ เหตุผลที่ว่าก็คือไม้ในเตาของเฮาเป็นหยังคือเหลือก้นเตานะครับ แตกต่างจากการไล่แก๊สนะครับ ถ้าแก๊สช่วงที่ว่าเฮาไล่แก๊สมันจะพุ่งแฮงกว่านี้นะครับ จะบ่เป็นเปลวเทียนสะบัดแบบนี้นะครับ จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ตอนนั้นคือเฮาไล่แก๊ส เฮาจะหย่อนไม้ลงไปเท่าใดมันก็ไหม้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเฮาไล่แก๊สช่วงนั้นไปแล้วนะครับ จะเหลืออยู่ช่วงสุดท้ายก็คือเปลวเทียนที่ว่าเป็นลักษณะที่ว่าแอดเฮ็ดให้เบิ่งนี่นะครับ จะเป็นลักษณะแผ่วๆแบบนี้นะครับ วิธีการก็คือให้ FC นะครับหย่อนฟืนลงไปอันน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดอันใหญ่หลายมันก็ดับนะครับ แล้วมันจะบ่ติดนะครับ ให้หย่อนลงไปเป็นเศษไม้เป็นหยังก็ได้นะครับ ให้เผาไหม้ แล้วก็เผาเตาข้างล่างนะครับ ให้มันลุกเหมือนกับที่ว่าเฮาเผาถ่านนะครับ เผาไปจนกว่าที่ว่าเปลวเทียนตัวนี้นะครับ ที่ว่าแอดจุดให้เบิ่งนี่นะครับ ให้มันดับนะครับ เฮาใส่โดยที่ว่าเฮาใส่ไอ้นะครับ เนี่ยนะครับ กระจกมองข้างของมอเตอร์ไซค์นะครับ เฮาส่องเบิ่งในท่อแกนกลางเฮานะครับ ว่าเปลวเทียนตัวนี้ดับเบิดแล้วยังนะครับ ถ้าเฮาเผาไปเรื่อยๆ ถ้าเปลวเทียนตัวนี้ยังบ่ทันเบิด เฮาก็เผาต่อไปนะครับ เผาเอาฟืนใส่ใต้เตานะครับ ของเตา F5E นะครับ หรือว่าใส่ในท่อแกนกลางไปเรื่อยๆนะครับ เผาเอาจนขนาดที่ว่าเปลวเทียนที่ว่าแมบๆอยู่นี่นะครับ หายไปนะครับ หายไปหมดเลยจากท่อแกนกลางนะครับ ทุกฮูนะครับ อันนี้แอดเฮ็ดได้ฮูเดียวนะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดยากนะครับ ก็เลยเฮ็ดจำลองภาพมาให้เบิ่งฮูเดียวนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ไล่แก๊สตัวนี้ให้เบิดนะครับ ก็คือการเผาไหม้จั่งซี้นะครับ เผาเหมือนกับเผาไหม้แล้วก็จะมีควันขึ้นมานำนะครับ ผิดจากที่ว่าเฮาไล่แก๊สนะครับ ถ้าตอนไล่แก๊สนั่นแก๊สพุ่งมาแฮง เฮาหย่อนไม้ลงไปเท่าใดก็ไหม้ดีนะครับ แล้วก็บ่มีควันแม่นบ่ครับ FC ก็น่าจะจำเหตุการณ์นี้ได้นะครับ ก็คงสิเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมานะครับ นี่แหละครับ สาเหตุที่ว่าเป็นหยังคือไม้เหลือก้นเตานะครับ ก็เพราะว่าบ่ได้ทำขั้นตอนสุดท้ายนี่นะครับ ก็คือขั้นตอนที่ว่าเผาจนเปลวเทียนตัวนี้ให้หายเบิดนะครับ ครับ เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ สำหรับ FC ถามมานะครับแอดก็เลยเอาวิดีโอมาร่วมกันเลยนะครับ ถามมาว่า ให้ทายฮูแก๊สให้เบิ่งแน่นะครับเป็นแบบใดนะครับ ก็แอดจะอธิบายรวมๆไปเลยนะครับ การเฮ็ดท่อแกนกลางก็คือใส่ ท่อขนาด5 นิ้วนะครับ จะใส่ท่อโลหะหรือว่าท่อประปาก็ได้นะครับแต่แอดใส่ท่อประปานะครับชนิดยางหนานะครับให้ตัดยาว1 เมตรนะครับ1 เมตรนี่นะครับ ครับ1 เมตร แล้วที่นี่มาเบิ่งหูนะครับว่าเขาจะเจาะแบบใดนะครับ ของแอดเจาะแบบนี้นะครับ หูแรกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตะแกรงนะครับสั้นตะแกรงครับ หูแรกนะครับแอดจะนี่นะครับ กะเอา1 นิ้วนะครับ เจาะตรงกลางเลยนะครับ1 นิ้วนะครับ แล้วก็หูที่2นะครับคือหูบนนี่นะครับ หูบนนี่นะครับ จะวัดแบบใดที่ครับ วัดจากนี่นะครับ วัดจากนี่มานะครับเห็นบ่ครับ นะครับ จะได้4 นิ้วเห็นบ่ครับนี่นะครับก็เจาะเลยนะครับเจาะตรงกลาง4 นิ้วนะครับ ให้วัดเอาแบบนี้นะครับ แล้วเจาะห่างกันแบบใดนะครับก็คือนะครับเดี๋ยวแอดเอา ซอกขีดให้เบิ่งให้ชัดเจนนะครับ ขีดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แอดก็ขีดบ่ตรงปานใด ครับ ครับ แล้วหูอีกต่อมาก็แบบนี้นะ แบบนี้นะครับ กึ่งกลางนะครับเอากึ่งกลางนะครับมันก็จะได้ท่อกันนะครับนี่นะครับ กึ่งกลางครับนี่ จะได้เข้าใจนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ เห็นบ่1 นิ้วนะครับก็ เจาะตรงกลางนะครับ วัดออกมา4 นิ้วก็เจาะตรงกลางนะครับเห็นบ่ เจาะเลยตรงกลางนะครับ แล้วที่นี่ วัดจากนี่มานี่วัดจากนี่มานี่ก็ท่อกันนะครับ แอดวัดให้เบิ่ง นะครับเห็นบ่ แบบนี้นะครับนิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ ครับ แต่ว่าเฮาก็เจาะสลับฟันปลาก็เจาะแบบนี้นะครับ เจาะเฉียงมาอันนี้ตรงนี้บ่ต้องเจาะแล้วเฮาก็มาเจาะตรงนี้นะครับ ครับ เข้าใจนะครับอันนี้คือกันนะครับ ให้เฮาวัดยาวมาเลยแบบนี้เลยครับตรงมาเลย นะครับตรงมาคือกันนะครับแบบนี้ ตรงมาคือกัน ครับ มันอาจจะบ่ตรงแน่นะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับ ตรงกลางนะครับ ให้เอาตรงกลางนะครับ แบบมาตราของการก่อสร้างเลยนะครับ ส่วนมากก่อสร้างนี่เขาจะเอา เวลาเฮ็ดอิหยังเขาก็จะใส่ตรงกลางนะครับ มาตราเขา เห็นบ่ คือกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ก็คือกันนะครับ เห็นบ่ นะครับ นี่เห็นบ่ นะครับ ก็เจาะ แล้วก็ห่างก็คือกันนะครับ ห่างนี่นะครับ เห็นบ่ นะครับ นี่ ความยาวขึ้นมานี่ก็อันนี้ก็คือกันนะครับ นี่จากปลายนี่ก็มานี่คือกัน 4 นิ้ว เห็นบ่ นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ถ้าบ่เข้าใจตรงใดก็ถามมานะครับ แอดก็อธิบายไปตามที่ว่าแอดเข้าใจเฮ็ดแบบนี้นะครับ การเจาะก็ตัวนี้ให้เจาะสลับฟันปลาคือกันนะครับ เจาะเฉียงนะครับ ตัวนี้บ่ต้องเจาะ เฮาก็มาเจาะตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้บ่เจาะ เฮาก็มาเจาะตัวนี้นะครับ ครับ ก็ได้อธิบายนะครับ ถ้าบ่เข้าใจตรงใดก็ถามมานะครับ บ่ต้องเกรงใจนะครับ ถามมาเลยนะครับ เพราะว่าแอดก็พร้อมจะอธิบายนะครับ อธิบายวนไปวนมาอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ถ้าเกิด FC ถามมาก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆ มันเป็นงานของแอดนะครับ เห็นความจำเป็นอย่างหนึ่งนะครับ ของปัญหาต่างๆ ของ FC นะครับ ที่ว่าคอยติดตามชมของผลงานของแอดมาตลอดนะครับ แอดก็ใส่ใจในจุดนี้นะครับ ถามมาจั่งใดแอดก็ตอบไปนะครับ ถ้าบ่เข้าใจตรงใดก็ถามมาอีกนะครับ ว่าเป็นแบบใดนะครับ สำคัญนะครับ เจาะนะครับ ฮูเจาะ แล้วก็ใส่สว่าน 10 มิลนะครับ เจาะ 10 มิลเจาะ แล้วก็อย่าลืมเฮ็ดตะแกรงนะครับ ตะแกรงเวลาเฮาโยนฟืนไปนะครับ ครับ เห็นบ่ ตะแกรงครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ